วัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สิเฝ้ามาลุกปุ๊บขวมมาลุงเฮงก็ได้พี่น้องเอ้ยเฝ้าจักหน้อยมื้อนี้ก็ก่อนสิไปประเทศลาวก็เลยแวะเอาน้ำใจ
ครับ
ครับ
เอฟ ซี ฝากมาผ่านทางบัญชีนนทิยามาให้พ่อโจ้ได้ยินข่าวว่าพ่อโจ้ฝันดีแล้วนะคะก่อนสิไปฟังแนวทางความฝันของพ่อโจ้นะคะ เป็นพระเอกของช่องมางวดแรกเข้าสามตัวตรงๆงวดที่สองเข้าสองตัว
งวดที่สองเข้าสองตัว
แม่ตามมาหุ้งบ่โอ้
ตามรถ ตามรถ
ตามด้วย กับมี เอฟ ซี ฝากน้ำใจมาให้ พ่อน้องอาตอม สี่ร้อย บาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนาม ห้าร้อย บาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามจังหวัดอุบล สามร้อย บาท คุณอรนิต ห้าร้อย บาท เอฟ ซี ไม่ประสงค์ออกนามจากอุบล ห้าร้อย บาท รวมจำนวนเงินเป็น สองพัน
สอง
สองร้อย บาทนะคะ
สองพันสองร้อยบาท
อ๋อ
ซีหลายๆได้
นะครับ
นะคะขอแล้วมาขอบคุณเอฟ
อันนี้รอบที่สอง
ซีหลายๆเด้อรอบที่สองรอบรอบแรก
รอบที่สองนะครับ
หกพันแปดเนาะที่
รอบแรกหกพันแปดรอบที่สองสองพันสองนะครับ
มอบก็หมอรวยเนาะ
ก็จะมีทยอยมาอีกก็ได้เนาะ
ใครอยู่เมื่อนั้นอันมาที่ได้เป้าน้ำ
เออ
มันนี่บ่หลาย
อืม
เมื่อนั้นอันสองมองสิได้เป้าน้ำ
มันห่อนเด้ มื้อนั้นห่อนเนาะลงรถมาวันสิระเบิด
อ๋ออะไร
อืม
ได้ยินข่าวว่าพ่อฝันแล้วแม่คันสิไปเล่าวมากกลับมากกะยันหลายมื้อเนาะ
ได้ซื้อกับหลาย
หาได้พี่น้องนะฮะ
เอฟซีก็โทรตามแล้วโทรตามอีกแม่นบ่หมอรวย
แม่นครับหาข้าเจ้าอยากลงทุน
เมื่อไหร่จะไปหาพ่อโจ้
เมื่อไรจะไปหาพ่อโจ้เพิ่นว่า
สลากกินแบ่งเนาะ
โอนตังไปให้แล้วทำไมไม่ไปหาพ่อโจ้สักทีปะนะ
อืม
อุ้ยน้องมูเจ้าก็ได้เนาะ
เพิ่นอยากให้มาหาที่เพิ่นพากันโอนตังมา
พ่อโจ้จังบ่ค่อยเว้าบัดนี้ยิ้มอย่างเดียวเนาะ
แล้วค่อยบ่กล้าเก็บไว้จะค่อยไปเร็วนะ
มายามใดพ่อโจ้บ่ค่อยเว้าบัดนี้แต่นนทิยาเว้ายิ้มอย่างเดียวเอ้าพ่อฝัน
เออ เอา
ว่าจังได
ฝันเนาะ
จ้า
โอ้ยฝันว่าไปใต้ปลาแล้ว
แม่มัน
ใต้ปลาอยู่หนองอยู่เขื่อนมา
ค่ะ
ไปไปเห็นกุ้งเนี่ยกำลังที่จับกุ้งได้ตัวเดียวอยู่เลย
ค่ะ
ปลาแจ็คบืนมาจากไหนคือยังมาจากภูเขานี่มาไหลลงมาทับเลยมา
ค่ะ
อืม
มีแต่ปลาดุกปลาควา
อื
ก็เลยว่า
ม
เลยตีเอาแปดแปดข้างบนนั่นนะ
กุ้ง
ค่ะ
กุ้งได้บ่ก็พอ
กุ้งคือที่ที่เป็นเก้าเลยล่ะ
กะสิบ่แปดเก้าบ่
กุ้ง
บ่แล้วอันนี้ที่เป็นมันมันมาทับปลาตัวข้างล่างนี้มาทับกุ้งข้างล่างนี้
โอ้
อืม
กุ้งเท่าไหร่จับเนาะพ่อเนาะ
จับตัวเดียว
กุ้งจับมาตัวเดียว
กุ้งนี่จับเอาแล้ว
เออ เออ
ปลาไหลมาทับกุ้ง
ไหลปลาหลายๆนี่คือยังเว้ยมันหลายจะไม่รู้แห่งเอาตัวใดพุ่นแล้วเนาะ
อืม
อืมได้บ่บัดนี้ในฝันป่า
เราก็ได้เนาะปลาแต่ว่ามันก็เรียกเอาตัวใหญ่ปลา
โอ้คือ
อืม
อืม
ฝันดีแต่พี่น้องเอฟซี
ปลาเรียกเอาตัวยังไง
เออก็เลย
หนักแท้
พ่อว่าแปดแปด
กุ้งเลย
เออ
แม่คือสิลงทุนง่ายเถอะนะรวยบัดนี้
แปด
แปดแปด
ลุงเองไม่
แปด
ตัวกุ้งเลยว่าพ่อกุ้งเนี่ย
ต้องกลับเลยเนาะ
กุ้งก็ได้ก็ตีตีเป็นล่างเนี่ยกุ้งนี่
กุ้งเนี่ย กุ้ง โอ้พอตีดังเนาะ
เอาเก้าหนึ่ง
โอ้เพราะว่าปลาทับเนาะ
โอ้
เออ
เก้าหนึ่ง
อืมเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เพราะว่า
เก้าหนึ่ง
จับได้กุ้งแล้วตัวหนึ่ง
อ่า
เอาพ่อสรุปว่าได้ทั้งกุ้งทั้งปลา
เออ
บ่แม่นแปดเก้ามันบ่ค่ะ
บ่ตีแปดแปดเนี่ยนะพ่อ
เพิ่นเพิ่นแยกเลยบัดที่นี่
อื
ตีแปดแปดเนี่ยนะ
อ่าแปดแปด
มอืมอืม
แต่ว่าผู้ใดมักแปดเก้าก็เอาตัวเนาะ
กับเก้าหนึ่ง
หรือ
อ่า
อ่
สลับกัน
คันมักแป
า
ก็ได้เนาะ
ดเก้าก็
เขียนเขียนลงจากน้อยเนาะ
อันนี้ เออ
อ่า
เขียนกันหน่อยเลยเนาะ
เอาแปดเก้าน้ำก็ได้
เออแปดเก้าน้ำเนาะ
เอออย่าอันนั้นน่ะเขียนลงคู่เดียวนั่นละ แปดเก้าคือเก่า
แค่นี้เนาะที่ว่าพ่อพ่อว่าเก้าหนึ่งล่างแปดแปดบน
เออ เออ
กันเนาะ
เอา
กัน
กัน
เอากันกัน
ก็ซื้อเอาซื้อเอาตัว
โตกันคือแปดเก้าเนาะ
พี่น้องฟังอยู่กับกันน้ำกันนะครับเด้อตามความฝันกับฟังซ้ำกัน
อันนี้ตัวกัน
เออ
นี่แหละ
อันนี้ตัวกันนนทิยาแปลพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ อืม
เอฟ ซี แปลได้หลายก็นี่ก็ซอยกันคอมเมนต์เด้อค่ะ
เออ นั่นละเว้าก็ฝันตีเอาเนาะผู้ใดตีอย่างนึงได้อย่างนั้น
โอ้ปลาปลาไหลมาจากทั้งภูเขาพุ่น
เออทั้งเทิงนี่แหละทั้งบนมันสูงอะนะคิดว่า
เออมันสูง
เออเรียกว่าที่เป็นบน
กับว่าแม่นภูแต่ว่ามันมันไหลลงมาจาก
มันตายบ่พ่อ
ฮะ
ข้างบน
ปลามันตายบ่
บ่แล้วปลาบืนนี่ล่ะ
อื
อืม
ม
บืนก็ยังน้ำไหลนี่เด้บืนลงมาน่ะ
พ่อ งวดว่างหันกับฝันว่าได้ปลา
เออ
ก็ได้เงิน เอฟ ซี ตั้งเก้าพันสองรอบแล้วงวดนี้ฝันว่าได้หลายบ่ปลา
เออ โอ้ยก็ได้หลายแล้วเนาะ
ว่าสิบ่ได้เงิน
อืม
เอฟ ซี หลักแสนพุ่นติฮะนี่
คัดเอาแต่ตัวง่ายพร้อม
เออ
แม่
ก็ยายเพิ่น
เอาไปเสี่ยง
ยายว่าบอกยายเพิ่นซื้อ ซื้อเก้าหนึ่งลอตเตอรี่น่ะ
อืม ครับ
ก็เลยมาเสี่ยงเบิ่ง
อ๋อซื้อเก้าหนึ่งมาเสี่ยงแล้ว
เออก็ว่า
ให้แม่เพิ่นเป็นผู้ซื้อ พ่อบ่ซื้อ
บ่แล้ว
แม่เพิ่นซื้อแล้วเสี่ยงเบิ่งเป็นจั่งใด
เอามา เอามาเสียงเสียงเป็นจังไดพ่อ
ได้ เห็นได้เข้าพบราชินีพุ่นล่ะ
โอ้
แม่
เงี้ยเพิ่นฟัน
เลข
คือฝันดีเลย
เลยเพราะว่าที่นี่
ต้องสูงพร้อม
แม่เพิ่นบ่ฝันว่าได้เข้าเฝ้าราชินี
เออ เออ
นึกว่าพ่อโจ้ฝัน
องค์
บ่แล้วก็ให้เขาแล้ว
อืม
เพิ่นเป็นราชินีของของล็อกเก่าหรือล็อกสิบครับ
เสี่ยงคนเสี่ยง รอเก้า
ของล็อกเก่าเนาะ
นกเก้าเอา
แม
บัดที่นี่
มันก็สิเก้า
่
มาเต็มเต็ม
มา บัดนี้
อ่า
แม่เพิ่นตำบักหุ่งขายเพิ่นว่าจักไผเป็นไผแล้ววะพี่น้อง เอฟ ซี ไอ้ลูกค้าก็ยืนทานี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะนางเอกต้องให้สัมภาษณ์นางเอกขายส้มตำเสียงโคกเสียง
อืม
บ่ว่ากันค่ะบ่ว่าบ่ว่า
บ่ว่าครับว่าถ้าต่ำแซ่บ
เอาว่าเสียแล้วได้เรื่องแล้วเลย
<laughs>
ว้า
นั่นล่ะ แค่นั้นล่ะฝัน
อืม อัลบั้มแปดแปดกับเก้าหนึ่งนี่พ่อมักตัวใดนะเป็นตาลงทุนตาโยนใส่นี่พ่อ
อืม
เก้าหนึ่งพู้นแหล้ว
มักเก้าหนึ่งเน้นเก้าหนึ่งกันบ่ค่ะ
มาเก้าหนึ่ง
เออ
เพราะว่ามันได้จับกุ้งเนาะ
น่ะ
อืม
เอานะครับกดตัวเลขกันเลยนะครับ
เน้น เน้นเก้าหนึ่งพุ่นแล้วพะนะพี่น้อง
ปลาใหญ่ ปลาช่อนปลาดุกก็จับใส่ถุงปุ๋ยพุ่นแหล้วเนาะ
แม่ ได้เป็นถุงปุ๋ย
เออ
เอาคือเว้าเป็นตะมันเด้อพี่น้องมึงเด้อ คันเขางวดนี้พระเอกตัวจริงแท้ๆเลยนี่ สองงวดเหรอ
ว่าสิบ่เข้าอยู่บ่
อืมมั่นใจว่าเป็นตะเข่าอยู่
คิดว่า
น่าพ่อโจ้ก็ว่าจังซั่นเด้ครับ
มันบ่พ่อ มามาสัมภาษณ์งวดใดก็บ่เท่างวดนี้เนาะ
ตะเกาตะเกาเพิ่นบ่ได้ว่าจังซี่เด้
เนาะ
อืม
ตะเกาเพิ่นว่าจักสิเข้าบ่เข้าจักสิบ่นั่นแล้ว
ว่าสิบอกตั้งแต่งวดแรกแหละเลยมันยังมันเผินๆ
เพิ่นมั่นใจ
เออ
อยู่นะคือเลย
อื
โอ
ยังบ่ทันได้
ม
มื้
้
บอก
อที่พวกหนูเอาเงินมาให้พ่อบ่ทันมั่นใจแม่นบ่ค่ะก็เลย
เออ
เพิ่นดิ
ว่ามีแต่แปดเอาแปดไปก่อน
ลองให้เขาซื้อเบิ่งกันนะให้เสี่ยงเบิ่ง
เบิ่งสื่อเสียงก่อนอืม
อืมอืมอยากให้ซื้อเสี่ยงเบิ่งก่อน
มันก็สิบ่เข้าบ่ฝันเห็นราชินีฝันนี่เนาะ
อ๋อตอนที่เสี่ยงนี่เสี่ยงเก้าหนึ่งตัว
อืม
เก้าหนึ่ง
เดียว ก็เลยว่ามั่นใจว่าเก้าหนึ่งอ๋อโอ้โอ้โอเคโอเค สิได้แปดนาทีสิบนาทีบัดนี้
เอาได้คือเก่าไปหยังสิบ่ได้เนาะ
มีแต่ข่อยเว้านี่
อ่า
บ่ว่าอัน สวนสังเกตอันพ่อโจ้อยู่ตะเก่าเพิ่นสิบ่ใครยิ้มใครหัวเด้
เพิ่นเว้าน้อยๆเพิ่นสิว่าจักสิออกบ่ออกบ่รู้เพิ่นสิเว้าแบบนี้บัดงวดนี้รู้สึกว่าแปลกแปลกกว่าเก่าเนาะ
เว้าก็เว้าน้อยๆ อือ แม่น เพิ่นมั่นใจนะงวดนี้
อืม
แสดงว่าความฝันนี่เพิ่น
เพราะว่าเสี่ยงเลขเบิ่งแล้วเนาะ
เพิ่นแน่นกว่าเก่า
ก็เลยคิดว่า
แม่เพิ่นก็เอา
อืมให้แม่เพิ่นเป็นผู้
เอาเลขไปเสี่ยงแล้ว
ให้แม่เพิ่นเป็นผู้ซื้อให้แม่เพิ่นเป็นผู้เสี่ยงฝันดี
เออเพราะว่าพ่อบ่ซื้อเนาะ
เออพ่อบ่ซื้อกระต่ายขาเดียวบ่ซื้อเลยให้
อืมบ่เพิ่นบ่ลงทุนเด้อครับ
เอฟ ซีลงทุน
เพิ่นให้ผู้อื่นซื้อแทน ลงทุนแทนนะครับ
คันเจ้าของซื้อมันบ่ออกเว้าเว้าเถาะ
แม่ นเคยอยู่เพราะว่าพอซื้อยามใดมันสิเกิดเหลือแต้ม
แต่ว่างวดนี้ผมมั่นใจนำพ่อโจ้เด้ เพราะว่าผมผมมาสัมภาษณ์พ่อโจ้เที่ยวก่อนนี่พ่อโจ้เว้าลอยๆจังไดดอกเว้าจังบ่มั่นใจนี่แหม
อืมเว้าพอบ่มั่นใจเนาะแต่ปานนั้นข่อย
อืม
เออ
ว่านะลุงข่อยว่าพ่อโจ้เว้าบ่มั่นใจเลขออกมาได้เงิน
นี่ล่ะก็สิบ่ได้เอาเจ็ดแปดนำ
เอฟซีบ่เนาะก็ยังได้เนาะ
ถ้าแฟนถ้าแฟนบ่คุ้มก็
ครับ
น่ารวยเนาะ
ยังบ่
ครับผม
บ่ซื้อเนาะ คุ้มเอายังได้แค่
อ๋อ
สามสิบบาทนึงเนาะ
เปลี่ยนบ่
อืมได้
มันบ่
มั่นใจเด้
เนาะบ่มัก
มักเจ็ดแปด
อืม
ถ้าบ่มักเจ็ดแปดแต่ว่ามัก
เจ็ดแปดคุ้มเอาได้สามสิบ
อืม
แล้วละเจ็ด
ก็บ่มัก
บาทแล้วแม่เพิ่นซื้อ
แปดเนี่ย
ผมก็บ่มักเห็นพ่อโจ้เว้าก็โอ้ยเป็นลอยๆเป็น
สามสิบ แม่นเว้าบ่มั่นใจหนูเลยก็หนูเลยบ่มักนำเลย
เออ อันผมก็เที่ยวย้ำอยู่ว่าอันพ่อโจ้มั่นใจตัวใดมันก็มั่นใจอยู่เจ็ด
แปดเจ็ดแปด
เจ็ดแปดนี่มั่นใจอยู่อะ
แปดแต่ว่าจักสิออกบ่ออกว่าไปจังซั่นเนาะ
แม่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่น <laughs> เทิงยิ้มเทิงเว้าเนี่ยนะก็เลยมั่นใจนำนะเก้าหนึ่ง
เล่าว่าอั่น งวดว่าหันแล้วว่ามันงวดที่สองแล้วเด้อจักสิออกบ่ออกมันว่าคันแม่นคันแม่นเข้างวดนี้ก็สิเป็นงวดที่สามนะพ่อเนาะมันเข้าสองงวดซ้อนงวดแรกสามตัวสามตัวแตกตรงๆเนาะค่ะ
แม่น อื ม
แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็สองตัวแตกตรงๆเจ็ดแปดงวดแรกเป็นหกศูนย์สาม ถ้าเข้างวดนี้จะเป็นงวดที่สาม
ฝันมาจับกุ้ง
โอ้ยสาธุเด้อเขาอีหลี
ฝัน
กุ้งใหญ่บ่พ่อ
เด้อ
แปดนี่บ่ขาดหรอวะแปด
เขา
แปดประขาดเนาะ
อืมพ่อมั่นใจแปด
ค่ะพ่อ
แปดที่มาบุญคักเลย
นี่มา
กุ้งใหญ่บ่ค่ะ
มาบนบ่ครับ
กุ้งใหญ่กุ้งกำกำนี่ละ
อื
อยู่เขื่อนนะไปใต้ปลาบืนฝนตกก็เลยไป
มอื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 ม
ไปจับใส่ของบ่พอหรือจับใส่หยัง
อืม
เออใส่ของแล้วละ
จับใส่ของเนาะปลาเนาะคัด
เออ
เพิ่นว่าได้เป็นถุงปุ๋ยบ่
ตัวตัวไง
อันนั้นปลาใหญ่ทุ่งปุย
เด้อ
ปลาใหญ่ใส่ถุงปุ๋ย
เออ
โอ้ กุ้งใส่ของ
อืม แม่ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา
หรือกุ้งหรือกุ้ง
เออ
คือฝันดีนะพี่น้อง
ก็ลองเบิ่ง
ว้าย เลขเพิ่นน้อยๆหางเนาะ
แปด แปด
ฝันทับงวด ป่ามันหลายเนาะก็เลยตีแปด
อ่า
มันมาทับเก้าคักโพดเนาะ
ให้โชคให้หมานให้เฮงๆปังๆให้รวยยกช่องเด้องวดนี้เด้อพ่อเด้อให้ เอฟ ซี โชคหมานนำเด้อบางคนก็บ่ได้เด้องวดที่แล้วอย่างเช่นนนทิยาเป็นต้น
เออบ่ซื้อเนาะ
งวดที่แล้ว
เดี๋ยวจับให้ไหม
บ่ซื้อบ่มักแหมค่ะ
ทำไมนะครับเนาะ
อ่ะ
บางคนว่าเอฟอันแอดมินคือสิได้หลายเนาะเป็นผู้ไปสัมภาษณ์เอ้าสัมภาษณ์ผู้ใดก็ซื้อไปเบิดตาหนึ่งก็บ่พอดิมันบ่มักแหม
อ่าแม่นนะครับ
อ่า
เจ็ดแปดมันบ่มักก็เลยบ่ได้ซื้อนะคะแต่งวดนี้มักบ่มักก็สิซื้อนำพ่อเราอยู่พ่อเราเว้า
โอ้ย ยาย
ตื่นเต้นค่ะต้องมั่นใจ
ต้องมั่นใจเนาะวันนี้เนาะ
เมียอ้าย
มันใจหลายมันใจหลายครับ
อยู่บ้านกุดจิก
ค่ะ
หนองจิกนี่ตั้ง ฝากบ้านโคกสูงไป
ค่ะ
เพิ่นก็เข้ากันแต่เลขเพิ่นเพิ่นก็ถือแต่สามแสน
โอ
อ๋อเพิ่นเบิ่งค้ลิปบ่ค่ะ
บ่เด้พ่อไปบอกพ่อไปซื้อปลาทูนำเพิ่นมาขายจังซี่นะ
อ๋อเลยเว้าเลยเว้าเพิ่นฟังอื
แล้วบ่ให้ฟัง
อืมเลข
ม
ว่าก็ได้เจ็ดแปดแล้วมื้อนี้ยายซั่น
ตรงกันเนาะครับ
อื
อืม
ม
มันคือคือเลขข่อยแต่ซั่นเขาก็สินำแล้ว
อ๋อเขาเจ้าเลยนำบ่
แสดงว่าแปดสิบ่หนีเนาะพ่อโจ้เนาะแสดงว่าแปดสิบ่หนี
เออ ฮะ บ่หนี
มึงหันเจ็ดแปดบัดนี้แปดแปดเนาะ
ร้อย เออ ร้อยขึ้นเทิงนี่บ่แล้ว
ร้อยขึ้นเทิงว่าซั่น
มันไหลลงมาทับ
เออไหลลงมาทับกุ้งลงมา
ปลาอยู่เทิงๆไหลลงมาทับกุ้ง
เออเออบืนลงมาแล้ว
ก็เลยตีแปดแปด
นี่ล่ะก็หนูสิตีพ่อตีแปดแปดหนูมาตีหนูมาตีแปดเก้าอ๋อ
บัดนี้เพิ่นฝันว่าได้จับกุ้ง จับตัวหนึ่ง
เออ
อ๋ออ๋อ
ก็แล้วแต่นะมันแบบว่ากุ้งมันอยู่
ค่ะ
แปดแปดเก้า
ล่างเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง
ก็เลย
กุ้งอยู่
แปดเก้า
คิด
ล่าง
คิดไปเลขล่างมา
อืม
อ้าวให้ เอฟ ซี ส่งหมานกันแนวทางของพ่อเด้อค่ะงวดนี้ขอให้รวยยกช่องนะคะ
รวยยกช่องรวยมากกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตกนานนะครับขอใจครับ